สวัสดีค่ะได้ยินไหม
พอดี ได้ยินค่ะพอดีมีกรณีศึกษาไอตัวการบินไทยเมื่อสักครู่นะฮะที่ไล่กันฟุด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 ไปฮะก็เจอคำว่า buying climax กับแท่งเทียนที่กำลังเกิดขึ้นค่ะอ่ะพี่ก๊อฟมองตลาดจะเป็นเช่นไรต่อคะเชิญค่ะ
ก็ ตัวของตลาดเองก็ rebound กลับมาตาม สมควรนะคะแต่ว่ามันก็ยังคงมีกรอบด้านบนที่เรายังคงคาดหมายไว้ว่าอาจจะยังคงมีน้ำหนักไปถึงได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะแต่ว่าหลังจากที่ SET Index เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราขยับขึ้นมาเหนือกรอบ 1,250 จุดด้วยความคาดหมายเกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยแล้วก็เมื่อวานนี้เกิดการข้อมูลจริงก็ประกาศและกนง.ปรับลดดอกเบี้ยลง 0.25% ไปอยู่ที่ระดับ 1.5% จาก 1.75 มันก็เป็นไปตามคาดภาพของการที่เซ็ตจะเป็นการแกว่งตัวก็ดำเนินอยู่นะคะเพียงแต่ว่ากรอบของการแกว่งเนี่ยก็ให้ดูไว้ว่ามันยังยืนเหนือกรอบ
อืม
1,250 จุดได้ไหม ถ้ายังยืนเหนือกรอบนี้ได้ก็ยังคงมีน้ำหนักว่าการแกว่งตัวของเซ็ตเนี่ยจะอยู่ภายใต้กรอบประมาณ
อ่า
1,250 แล้วก็ด้านบนก็จะติดกรอบแนวต้านประมาณ 1,300 จุดนะคะซึ่งเป็นกรอบ เขาเรียกว่ากรอบใหญ่ในกรอบของการคาดหมายนะคะทีนี้ในลักษณะของการที่จะขยับไปถึงหา 1,300 จุดได้เนี่ยมันก็ยังคงมีกรอบแนวต้านที่ 1,280 ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็จะพบว่าเราขึ้นไปเทสที่ 1283 อยู่อะค่ะดังนั้นเนี่ยตัวของตลาดยังเป็นการแกว่งตัวแต่ว่ามันเริ่มชะลอในลักษณะของการที่เรียกว่า เริ่มอยู่ในลักษณะที่เรียกว่า correction เนี่ยก็คือเริ่มแกว่งตัวประมาณนี้นะคะแต่ว่ายังมีโทนที่ไปในทิศทางที่ไม่ได้ทิ้งโทนบวกสักเท่าไหร่อ่ะคือยังมีโทนบวกแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วอย่างที่อยากจะได้อ่ะประมาณนั้นดังนั้นในลักษณะของตัวตลาดถามว่ามันมีปัจจัยอะไรที่เพิ่มเติมได้บ้างนะคะหนึ่งเรื่องของการที่กนง.ลดดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อวานนี้ถ้าดูโดยภาพใหญ่ที่ก็มองว่ามันเป็นไปตามตลาดคาดการณ์ นะคะที่ดอกเบี้ยลดเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ SET Index ปรับตัวขึ้นไปประมาณสัก40จุดตลอด week อะมันก็มาจากเรื่องโทนดอกเบี้ยเป็นหลักนะคะแต่ว่าในลักษณะของการคาดหมายเรื่องของกนง.เนี่ยในบ้านเราเนี่ยถ้าไปดูตัวของ bond yield ไทย bond yield อายุ10ปีอะ มันยังคงส่งสัญญาณว่าแนวโน้มเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยของบ้านเราของกนง.มีโอกาสที่จะลดได้อีก1ครั้งในปีนี้ก็คือเดือนธันวาคมนะคะดังนั้นโดยภาพใหญ่ๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เห็นว่าโทนการลดดอกเบี้ยของกนง.ยังมีความคาดหวังอยู่ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ข้อมูลจริงจะถูกประกาศออกมาแล้วสำหรับการลดที่ 0.25% ส่วนอันที่2ก็คือเรื่องของเฟดอะค่ะคือในกรอบของการประชุมเดือนหน้าคือเดือนกันยาเนี่ยเฟดยังไงก็มีน้ำหนักตอนนี้ตลาดคาดการณ์ไป 100% เลยอะว่าเขาจะลดดอกเบี้ย 0.25% แต่เมื่อวานนี้ความคิดเห็นของกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอะที่มาโปรยแบบเหมือนข้อเสนอแนะว่าจะให้ลด 0.5% ก็เลยทำให้น้ำหนักของตลาดเนี่ยตอนนี้ 100% ถูกคาดการณ์ว่าจะลด ที่ 0.25% ในเดือนกันยาแต่ตอนนี้มีน้ำหนักปาเข้าไปร่วม 10% น่ะที่มองว่าอาจจะลดไปถึงระดับ 0.5% นะคะดังนั้นโดยโทนก็จะเห็นได้ว่าตัวของ ค่าเงินดอลลาร์ก็เลยอยู่ในโซนที่อ่อนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐทุกอายุเลยก็อยู่ในโซนที่เริ่มทอนตัวลงนะคะดังนั้นไอ้ commodity ที่มีการเขาเรียกว่าได้ประโยชน์จากดอลลาร์อ่อนเนี่ย มันก็เลยดีดกลับหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทองคำเรื่องของทางด้าน
โอ้ใช่ อืม
บิตคอยน์
บิตคอยน์
ดังนั้นบิตคอยน์ก็เลยทำพอทำ high เลยนะคะเหนือ 124,000 ดอลลาร์ขึ้นไปอ่ะแล้วก็ตัวทองคำก็เริ่มขยับคือทองคำมันแตะ high อยู่แล้วแหละแต่ก็แกว่งแกว่งอยู่ในกรอบประมาณนี้ดังนั้นในลักษณะของประเด็นเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดอ่ะ มันก็ทำให้ commodity มีการเปลี่ยนแปลงนะคะแกว่งตัวเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของจีนเมื่อวานนี้จีนบอกว่าจะมีการช่วยหมายความว่าเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งอะค่ะทีนี้ในการกระตุ้นรอบนี้ของจีนเนี่ย
ใช่
จีนเขาจะกระตุ้นด้วยการที่ใช้ดอกเบี้ยเงินกู้เป็นตัวอุดหนุนน่ะทีนี้ในดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะช่วยทั้งภาคประชาชนช่วยทั้งทางด้านธุรกิจแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านพวกประชาชนด้วยอ่ะดังนั้นในภาพรวมมันก็เลยทำให้เกิดความคาดหวังว่าถ้าจีนฟื้นหุ้นที่มีความเกี่ยวข้องกับจีนในบ้านเราเนี่ยที่เรียกว่ากลุ่ม China Play มันน่าจะเกิดการที่เรียกว่าเกิดการ rebound ได้นะคะสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้วันนี้หุ้นแม้ว่าตลาดจะเป็นลักษณะของการเรียกว่าเขาเรียกว่าเริ่มแกว่งแกว่งพักๆกันนะแต่ว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของจีนที่เป็น
ค่ะ
China Play มันก็เลยยังคงมีลักษณะของการที่ไปทางด้านโทนบวกได้นิดหน่อยอะค่ะแต่ว่าโดยรวมก็มาจาก3เรื่องนี้นะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายในบ้านเราก็คือเรื่องของผลประกอบการที่จะสิ้นสุดการประกาศในช่วงของ จริงๆวันนี้นะแต่ว่าพี่ก๊อฟก็ให้คือเขาตอนเช้าวันพรุ่งนี้ก็ยังมีบางส่วนประกาศแหละดังนั้นพี่ก๊อฟก็จะให้เป็นวันที่15นะคะดังนั้นในลักษณะของตัวผลประกอบการตอนนี้โทนที่ออกมาดีกว่าคาดประมาณสักเกือบ 10% หมายความว่าจำนวนทั้งหมดอะและที่ส่วนที่เหลือจะเป็นไปตามคาดเสียเยอะทำไมว่าใน
ค่ะ
ไตรมาสเนี่ยผลประกอบการมันถึงออกมาเป็นโทนนี้นะคะ ต้องบอกว่าออกมาดีกว่าคาดหรือตามคาดเนี่ยมันเป็นโทนที่เป็นทางด้านบวกสำหรับผลประกอบการนะเพราะว่าไตรมาส2โดยส่วนใหญ่นะวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเขาจะอยู่ในภาพของการที่บอกว่าตัวของธุรกิจมันอาจจะมีผลกระทบทางด้าน
ค่ะ
seasonal หรืออาจจะยังไม่ได้เป็น seasonal ภาพใหญ่อะดังนั้นในลักษณะเนี้ยมันก็เลยแบบ conservative เยอะอะ ดังนั้นเวลาออกมาก็เลยเป็นไปตามคาดกับดีกว่าคาดอะค่ะ ซึ่งความหมายก็คือว่า ตัวของตลาดเนี่ยพอหลังจากสิ้นสุดประกาศผลประกอบการแล้วอะตัวของสัปดาห์หน้ามันจะ เรื่องผลประกอบการมันไม่ได้เป็นโทนลบกับสำหรับตลาดนะคะดังนั้นก็ยังเป็นโทนแบบกลางๆไปถึงบวกนะเพราะรอบครึ่งปีหลังเนี่ยหลายกลุ่มอุตสาหกรรมยังมีแนวโน้มฟื้นอ่ะอย่างเช่นพวกพลังงาน พวกโรงกลั่นพวกปิโตรอะไรพวกนี้วัสดุก่อสร้างอะค่ะดังนั้นโดยรวมของตลาดก็ยังไม่ได้สิ้นสุดการ เขาเรียกยังไม่ได้จบรอบแต่เพียงแต่ว่าการขึ้นมาอย่างค่อนข้างต่อเนื่องอ่ะมันก็เลยจะทำให้ตลาดเนี่ยมันเริ่มมีลักษณะของการที่เริ่มติดกรอบแนวต้านประมาณใกล้ 1,300 จุดประมาณนี้นะคะดังนั้นหุ้นที่เราเลือกต่อการเก็งกำไรมันเริ่มจะเปลี่ยนนะจากเมื่อ 1-2 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นพี่เขาก็อาจจะแนะนำตัวใหญ่ตัวกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้อาจจะมาเป็นตัว
ค่ะ
เขาเรียกว่าตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นบรรทัด2แล้วอะเป็นหุ้นแถว2อะประมาณนี้นะคะแต่ว่าที่แนะนำวันนี้ก็จะมี
ค่ะ
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ตัวแรกเลยนะ
นะ ค่ะ
อย่างที่เรียนค่ะเมื่อวานนี้กลุ่มชิ้นส่วนเนี่ยมันเป็นกลุ่ม lead นำตลาดด้วยการบวกขึ้นมา 6.61% แล้วก็มีตัวของเดลต้าเนี่ยบวกขึ้นมาร่วม
อืม อืม
7% นะคะดังนั้นตัววันนี้ที่แนะนำก็เอาเป็นตัว lead นำตลาดก่อนก็คือตัวเดลต้านะคะ
อืม
ทีนี้ตัวของเดลต้าเนี่ยอย่างที่เรียนค่ะก็คือว่ามันก็เป็นหุ้นตัวที่เขาเรียกว่าเหวี่ยงแรงอ่ะดังนั้นคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องเข้านะ เพราะว่ามันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนี่บอกไว้ก่อนเลยนะ ไม่ต้องเข้าแต่เพียงแต่ว่าที่เลือกมาเพราะว่าเราเลือกจากการที่เราเลือกหลักแบบ leading indicator อ่ะคือเลือกจากตัวที่หนึ่งเลือกจากภาพของ sector เลือกจากภาพ sector ก่อนนะคะแล้วก็เลือก lead นำในตัว sector ก็เลยเลือกตัวเดลต้าทีนี้เดลต้าเนี่ยเมื่อวานนี้ปิด154 บาทระยะใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะมีกรอบด้านบนที่อาจจะผ่านยากอยู่คือประมาณ155นะคะถ้ายังไม่ผ่านกรอบนี้ก็จะเป็นการแกว่งตัวภายใต้กรอบประมาณสัก
อืม
ถ้ากรอบใหญ่คือ145ถึง155นะคะแต่ว่าถ้ากรอบย่อยลงมาเนี่ยก็อาจจะประมาณสัก150ถึงประมาณ155แต่ถ้าสมมติยืนเหนือกรอบ155
อืม
บาทได้ก็คาดหวังว่าจะมีอีกประมาณ3บาทถึง5บาท ไปที่158ถึง160อะค่ะดังนั้นจุด stop ต่อการเก็งกำไรก็คือถ้าปิดต่ำกว่า145ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะนี่คือตัวแรกเนาะ
อืม
ส่วนตัวที่2นะคะก็จะไปอยู่ที่กลุ่มของทางด้านอาหารก็จะเป็น TFG นะคะTFG เนี่ยเรามี recommend มาเป็นระยะหลายครั้งเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมานะทีนี้ตอนเมื่อวานเนี่ยเขาปิดตลาดที่ระดับ 5.70 บาทนะคะเราก็คาดหวังว่าเขาจะมีโอกาสของการปรับตัวเป็นไปในเชิงของการไต่ระดับทางด้านบวกต่อ ไปที่ 5.8 แล้วก็ไปที่ 6 บาท แล้วก็ถ้าดีกว่านั้นอาจจะได้ถึง 6.2 แต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นค่ากลางมันอยู่ประมาณ 5.8 ถึง 6 อะค่ะแล้วก็จุดกรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณ 5.5 ถึงประมาณ 6 บาทนะแต่ถ้าดีกว่าเบรก 6 บาทได้ก็จะมี 20 ตังค์ไปที่ 6.2 นะคะเอาจุด stop เก็งกำไรคือถ้าปิดต่ำกว่า 5.5 ก็ stop เก็งกำไรไปทีนี้เช้าวันนี้ TFG มันก็ขึ้นมาบ้างเหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าโทนยังไปทางด้านโทนบวกแล้วกันนะคะแต่ว่าถ้าคนรับความเสี่ยงอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้านะสำหรับพวกนี้นะคะส่วนตัวต่อไปก็คือตัวของเอราวัณ
ค่ะ
ตัวของเอราวัณเนี่ยก็คือ
VR นี่มันแรง
ERW นะคะตัวของเอราวัณเนี่ยมันยังเป็นหุ้นแค่เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ภายใต้กรอบของความคาดหมายว่าจะเกิดการ rebound เพราะว่าเขามาช้า
อืม
rebound ช้ากว่าคนอื่นกลุ่มท่องเที่ยวไอ้ตัวพวกอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นตัวรองอ่ะเข้าใจว่าพอมันเป็นตัวรองมันมาช้าคนอื่นดังนั้นเนี่ยมันก็ยังมีแนวโน้ม rebound แต่ rebound ภายใต้กรอบนะคะเมื่อวานปิด2.52 บาทอ่ะกรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก แกว่งกว้างหน่อยนะคือ 2.4 ถึง 2.7 นะคะแต่ว่าจริงๆถ้ามันจะไปทางด้านบวกเนี่ยมันก็แคบลงมาก็อยู่ประมาณ 2.46 ถึงระดับประมาณ 2.7 นะคะแต่ว่าที่นี่พี่ก็เผื่อไว้ว่าเอาแคบๆก่อนแต่ว่าถ้ายืนเหนือ 2.7 ได้เนี่ยก็จะมีอีก10 ตังค์ไปที่ 2.8 กับ 2.9 อ่ะ10 ตังค์ 10 ตังค์นะคะ 2.8 กับ
อืม
2.9 นะคะตัวนี้ไม่ได้ให้จุด stop เก็งกำไรไว้เพราะคิดว่ามันอยู่ภายใต้กรอบนะก็เลยไม่ได้ให้จุด stop เก็งกำไรนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวสุดท้ายก็คือตัวของ Com7 เมื่อวานนี้เนี่ยคือ
อืม ขึ้น
Com7 เนี่ยขึ้นแรงแล้วก็ขึ้นไปปิดแบบวัดใจที่25 บาทพอดีนะคะดังนั้นวันนี้ก็คิดว่าน่าจะย่อนะแต่ว่าย่อภายใต้กรอบถ้ามันไม่หลุดกรอบ24อ่ะกรอบแกว่งก็จะอยู่24ถึงประมาณ26นะคะแล้วก็อาจจะขยับจาก26ไป27
ใช่
บาทได้ก็มีแนวโน้มเอาจุด stop เก็งกำไรถ้าปิดต่ำกว่า24ก็ stop เก็งกำไรไปไอ้ตัวของ Com7 เนี่ยเขาเรียกว่าหุ้นตามไปดู
อืม
หุ้นตามไปดูคือไหนๆก็ไหนๆละมาก็อยากรู้ว่าจะขึ้นไปแบบมันจะปรับขึ้นไปได้ขนาดไหนอ่ะ
แต่ มัน เป็นเกี่ยวกับ spread ด้วยไหมฮะตอน25 บาทจะตันไหมฮะ
ถ้าเกี่ยว ก็นี่ค่ะก็คือพอมันปิดวัดใจพอดีเขาก็เลยบอกให้มีย่อนิดย่อนิดนึงแต่ว่าย่อก็ต้องไม่ถ้าจะไปต่อย่อต้องไม่ลึกนะคะก็คืออยู่ที่ถ้าจุด
อืม ค่ะ อืม
stop เก็งกำไรก็คือจุดต่ำปิดต่ำกว่า24ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่มีประเด็นว่าตัวของ iPhone รุ่นใหม่ที่จะออกไม่รู้รุ่นไหนแล้วเนี่ย
อืมกันยารุ่น17
ที่จะออกเนี่ย 17ใช่ไหมคือกันยาวันที่9อ่ะเขาบอกว่าจะออกดังนั้นเนี่ยหุ้นที่มันเกี่ยวกับพวกของการจำหน่ายทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
gadget อ่ะมันก็ เกิดการเก็งกำไรล่วงหน้าแหละแต่เผอิญพี่ก๊อฟเลือกไอ้ตัวของ
อืม
Com7 เพราะว่า ปริมาณการซื้อขายมันเด่นมากอะค่ะในเมื่อวานนี้นะแต่เราก็คิดว่าอ่ะอย่างน้อยมันก็น่าจะมีโอกาสของการ
ค่ะ
rebound ได้นะคะก็เลยมองว่าอ่ะตามไปดูแล้วกันสำหรับตัวของ Com7 นะคะ
อืมลองดูนะฮะคอมเซเว่น แล้วก็เปลี่ยน spread เป็นช่องละ25 ตังค์ใช่ไหมฮะถ้าทะลุ25 บาทอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะแล้ว IVL เป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ IVL
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหุ้นที่เลือกไปไม่ค่อยเด่นเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดเยอะนะคะหมายความว่ามันก็ไม่ได้เด่นเลยอะเพราะว่าผลประกอบการมันเป็นระยะของการประกาศผลประกอบการสัปดาห์พอดีนะคะดังนั้นแต่ละตัวที่ประกาศผลประกอบการออกมา
อ่า ใช่ใช่ อืม ค่ะ
มันต่ำคาดด้วยแหละ
อืม
CRC อย่างเงี้ย
อืม
เท่าที่พี่ก๊อฟจำได้นะ CRC ต่ำคาดนะแต่ JMT ยังไม่ได้ดูเลยว่าต่ำคาดหรือเปล่า AWC ก็น่าจะตามคาดส่วนใหญ่จะเป็นโอกาสแบบของการต่ำคาดกับตามคาดแต่ว่าหุ้นมันยังไม่ได้สะท้อนความเป็นบวกเท่าไหร่นะคะตัวต่ำคาดมันก็จะย่อตัวลงมาดังนั้นเนี่ย หลายตัวผ่าน เขาเรียกว่าหล่นไปหาจุดที่ต้อง stop แล้วอะค่ะดังนั้นในลักษณะก็ต้องบอกว่าก็
อืม
ต้องยอมรับว่าอาทิตย์ที่แล้วที่เลือกไปก็ไม่ได้เด่นเลยนะคะสำหรับหุ้นนะก็ไม่เหมือนกับบางอาทิตย์ที่เด่นมากดังนั้นมันก็ประมาณนี้ดังนั้นหุ้น
อืม ค่ะ
เวลามันเป็นหุ้นตัวรองอะ แล้วก็พอตลาดมันยังไม่ขยับแล้วพอประกาศผลประกอบการแล้วผลประกอบการมันมีผลกับระดับราคาหุ้นอันนี้ก็ต้องติดตามกันไปค่ะแต่คนที่รับความเสี่ยงได้อย่างที่พี่เขาบอกค่ะ
อืม
ถ้ารับความเสี่ยงได้ต้องมีจุด stop เก็งกำไรแต่ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้ตอนนี้ก็ ตลาดมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ คือขึ้นมาจากติดลบเกือบ 25% น่ะตอนนี้เหลือติดลบเท่าไหร่เดี๋ยวดูแป๊บนึง
ค่ะ
ตอนนี้เหลือ
อ่านี่เดือนใช่ไหมคะ year หรือ week คะ หรือมัน
เยียไปค่ะติดลบเยียเนี่ย 25% เนี่ย
<laughs> ยังมีลงเยอะอยู่
เราเคยติดลบ year to date อ่ะเราเคยติดลบมากที่สุดอ่ะตอนที่เรา weak ที่สุดในเอเชียเนี่ยในเท่าที่
ค่ะ ค่ะ
ดูเนี่ยก็ติดลบหนักที่สุดอ่ะแค่20 ประมาณเกือบ25
อืม อืม
แล้วก็มาเดือน
ค่ะค่ะ อืม
มิถุนาเราติดลบมาตอนปลายเดือนเราติดลบ22พอมาที่เดือนกรกฎาเราตีขึ้นมา
ค่ะ
11% อ่ะมันเหลือติดลบ11นะคะแล้วก็พอมาเดือนเนี้ยเดือนสิงหาเนี่ยเราจาก11อ่ะก็คือตีขึ้นมาเหลือ8อะค่ะเหลือ8กว่าๆนะ
อืม ค่ะโอเคอ่าเดี๋ยวไป
ตีเป็นเกือบ 9แล้วกันตีเป็น9 9 10 11ก็คือขึ้นมา 2% สัปดาห์นี้ขึ้นมา 1% ปลายๆนะคะดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่า
อืม
ตัวของตลาดมันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งละเพียงแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะจบรอบนี้อ่ะมันก็เลยเอาเป็นว่ายังพอเล่นได้อยู่ก็เลยแนะนำไปอย่างที่ว่าค่ะตัวของเดลต้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เพิ่งขึ้นมามันก็ขึ้นมาแล้วดังนั้น
ขึ้นมาแล้วอืมหายด้วยหายด้วย
พอแนะนำเนี่ยก็เลยต้องรีบจั่วก่อนเลยว่าคนรับความเสี่ยงไม่ได้ห้ามเข้านะคะเพราะว่า
ก็
พอเรามันเทคอ่ะมันก็เร็วนะ
ค่ะแรง
ดังนั้นเนี่ยก็ประมาณให้เห็นว่าที่เราเลือกเราก็อธิบายแล้วว่าเราเลือกเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยมันก็เป็นโทนบวกนะคะสำหรับกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็เรื่องของการยืดขยายเวลาการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาและสหรัฐก็บอกให้
อืม
NVIDIA สามารถส่งไอ้ตัวของชิปอะไรนะจำไม่ได้แล้วชิปประสิทธิภาพต่ำอะไรไม่รู้อะไปให้จีนได้ด้วยแต่จีนก็ปฏิเสธ
NVIDIA
จีนก็ปฏิเสธออกมาด้วยนะบอกว่าไอ้ประสิทธิภาพต่ำเนี่ยถ้าเอามาใช้ในพวกของ
อืม
รัฐราชการกับไอ้พวกที่มีความมั่นคงแห่งชาติเขาก็ไม่ให้ใช้ นะคะดังนั้นเนี่ยในลักษณะประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้ตัวของหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนมันเริ่มมันก็ยังไปทางด้านบวกอยู่ดีช่วงที่ผ่านมาแต่ก็อย่างที่บอกค่ะเวลาตลาดมันจะเวลาเทคอะ
ค่ะ อืม
เวลาขึ้นมันใช้3 week นะเวลา take มันอาจจะใช้3วันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
<laughs> ต้องระวังนิดนึงนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่กอบค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่เล่นของแรงนั่นเองนะคะทำกับ เดลต้าแต่วงเล็บต้องควรที่รับความเสี่ยงสูงได้นะส่วนหุ้นที่ตามตอนนี้ TFG เอราวัณแล้วก็คอมเซเว่นอ่ะก็ฝากนักลงทุนไว้ในช่วงนี้แค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันต่อในช่วงจับจังหวะลงทุนนั่นเอง